พาเด็กมมส มาฟิตที่มมส สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมแหล่งออกกำลังกายสุดฮิตของชาวมหาสารคาม หรือชาวมมสของเรานั่นเองค่ะ สายรักสุขภาพห้ามพลาดเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ จุดนี้เป็นสนามวอลเลย์บอลกลางแจ้ง ช่วงเย็นคนจะคึกคักมากเลยค่ะ ข้างๆกันนี่คือสนามเปตองค่ะ คนเยอะมากบรรยากาศดีมากค่ะ ถัดมาข้างๆกันจะเป็นสนามบาสเกตบอลค่ะ ช่วงเย็นๆ คนจะพากันมาเล่นเยอะมากค่ะ ตรงนี้คือสนามแดง ช่วงเย็นเด็กมมสมาวิ่งกันเยอะมากค่ะ และตรงนี้คือสนามฟ้า เด็กมมสมาวิ่งเยอะเหมือนกันค่ะ ครึกครื้นสุดๆเลยค่ะ สนามแดงจะเป็นที่สำหรับซ้อมกีฬาฟุตบอลและก็นักกีฬาวิ่งด้วยนะคะ บรรยากาศมมสของเราร่มรื่นเต็มไปด้วยธรรมชาติเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนออกกำลังกาย สำหรับใครที่มามมสอย่าลืมแวะมาสัมผัสบรรยากาศกันนะคะ ขอบคุณค่ะ